ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมชาย by เค ที โอ Academy ครับเช้านี้เช่นเดิมนะครับ เรามาดูเทคนิคของการตัดผมชายเช้าเช้านี้เรามาเรียนรู้ในการลักษณะของการ change color เช้านี้เรามาเรียนรู้ในลักษณะของการ trim และเล็มลักษณะของการไล่ทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้มีความสวยงามครับ อันดับแรกนะครับ ผมมีการลักษณะของการเก็บลักษณะของจร จรในที่นี้ความหมายของผมก็คือการสร้างกรอบการสร้างลายสร้างแนวสร้างรูปแบบของทรง หรือลักษณะของจรให้เป็นกึ่งของความแหลมนะครับ อันนี้เป็นเป็นจุดหลักเลยนะครับ พอหลังจากที่เราได้จรเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาไล่ในส่วนของซีกด้านหลัง หรือลักษณะของตัวคอเคียครับ อันนี้เป็นเป็นหลักการนะครับ เป็นการทำงานที่แบบเรียบง่ายในสไตล์ เค ที โอ เสร็จแล้วนะครับ เรามาวาง point ของโซนของซีกหน้า หรือลักษณะของผมปัดด้านหน้า ส่วนนะครับ crown area ลักษณะของด้านข้าง หรือด้านมงกุฎลักษณะของปีกด้านข้าง หรือลักษณะของโหนกของศีรษะ หรือลักษณะของมุมนะครับ หรือเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็คือการลบเหลี่ยม ลบมุม หรือสร้างให้มันมีความ smooth หรือมีความกลมกลืนกันนะครับ จากจุดของจร จากโซนของซีกหน้า เราก็ไล่ step มาอยู่ลักษณะขอบลายแนวและซีซีกข้างนะครับ อันนี้เป็นเป็นหลักการนะครับ เป็นการทำงานนะครับ เป็นการที่เราเอารูปแบบหรือการตัดผมชายในสไตล์ เค ที โอ Academy นะครับ มาเล่าสู่แล้วมามาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์มาให้กับเพื่อนให้กับน้องให้กับหลาย ๆ คนที่รักสายวิชาชีพนะครับตลอดจนนะครับอาจจะเป็นช่างหญิงหรือช่างชายนะครับท่านก็สามารถจะศึกษาหรือนะครับหรือท่านอาจจะอยากเปลี่ยนเข็มนะครับหรืออยากจะเรียนรู้เอาเทคนิคของการทำงานในแนวของ เค ที โอ Academy เนี่ยก็สามารถจะศึกษาเรียนรู้ได้ไปร่วมๆกันกับเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราได้กรอบ กรอบลักษณะของจรหรือโซนของซีกด้านหน้าเสร็จแล้ว เราก็มาแบ่งนะครับ เราแบ่งลักษณะของการยกองศายกฉาก หรือยกลายยกแนวหรือสร้างของความทุยให้อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นเป็นจุดหลักนะครับ เป็นการทำงานเป็นการที่เราเอารูปแบบของการตัดหรือการวางกรอบในลักษณะกึ่งของผมชายนะครับ ให้เพื่อนให้น้องหลาย ๆ คนที่นะครับ ที่ดูนะครับและการทำงานจริงๆเนี่ยยังยอมรับนะครับ การตัดผมชายเนี่ยไม่ยากคำว่าไม่ยากในที่นี้ครับ เราดูสีละลายแนวดูกรอบดูลายดูแนวลักษณะของทรงว่า body เขาเป็นลักษณะอย่างไร แล้วเขาต้องการสูงต่ำอยู่ขนาดไหน หนาบางลักษณะอย่างไร อันนี้ก็คือเป็นจุดหลักที่ที่เขาวางโจทย์ให้กับเรา ส่วนนะครับการหลังจากที่เราตัดผมในโซนของซีกด้านขวาเสร็จแล้ว เราก็มาวางกรอบวางลายวางแนว หรือวางลักษณะของรูปแบบในลักษณะกึ่งของด้านขวานะครับ เราเอา guideline เอาเกณฑ์ในโซนของซีกด้านขวาที่ตัดไปแล้วนะครับ มาเป็นจุดกำเนิด หรือเป็นจุดที่วางหลัก หรือเป็นจุดที่วางลาย หรือเป็นจุดที่วางแนว หรือเป็น step เป็น section นะครับหรือเป็นลายเป็นแนวกรอบของทรงครับก็เป็นนั้นว่านะครับเราเห็นนะครับกรอบของทรงหรือลายของแนวในลักษณะของผมชายเนี่ยบางทีบางครั้งนะครับจุดการเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบบางทีบางคนบอกว่าผมชายแต่ละท่านบางคนก็ชอบปัตตาเลี่ยนนะหรือเป็น clipper เนี่ยเขาก็จะไถไปเลยนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นหลักการหรือเป็นการที่ความชอบนะครับอันนี้เราจะไม่ก้าวก่ายกัน ส่วนนะครับบางคนก็บอกไม่เอาเขาต้องการที่จะใช้กรรไกรคำว่ากรรไกรในที่นี้ความหมายของผมก็คือเป็นลักษณะกึ่งของผมยาวนิดนึง ถ้าเราเข้าใช้ปัตเตอร์เลียนมันเหมือนเขาสั้นนะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเด๋อนะอันนี้อันนี้ต้องยอมรับนะครับเราต้องเข้าใจสิทธิ์ของแต่ละท่านหรือเข้าใจสิทธิ์ของแต่ละคน อันนี้เป็นเป็นเป็นโจทย์หลักนะครับที่เราเรามาเล่ากล่าวนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาแต่งลักษณะของจอนนะครับจอนในที่นี้เช่นเดิมกันนะครับนะเราจะตัดลักษณะของแหลม หรือเทลงมานะครับหรือให้มีเนื้อจอนนิดนึงเพื่อให้ทรงและรูปแบบที่เราตัดเนี่ยออกมา สวยนะครับออกมาให้สวยแล้วก็ให้มามากลมกลืนกันนะครับ โจทย์ปัญหานะครับนะครับ อย่าลืมนะครับเขาลักษณะของด้านบนเขามีเป็นผมลักษณะกึ่งของบางนะครับ หรือช่วงด้านหน้า ส่วนการที่เรามีปีกของด้านข้างเนี่ยบานหรือหนาเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ผมด้านหน้านะยิ่งดูบางนะครับ ควรเก็บนะครับเก็บลักษณะของด้านข้างสองข้างเนี่ยให้แนบที่สุด เพื่อให้มันมีเนื้อผมของโซนของซีกด้านบนเนี่ยมีความหนานะครับ อันนี้คือเป็นจุดหลักนะครับ บางคนมีคนถามนะครับว่าอาจารย์ ตัดผมอย่างไรนะครับให้ดูผมหนาอันนี้แน่นอนนะครับนะทำทำลักษณะของผม คือเก็บโซนของซีกด้านข้างให้มากที่สุดนะครับแล้วจะมีเนื้อผมของด้านบนเนี่ยจะดูหนาขึ้นนะครับ ส่วนท้ายทอยหรือตีนผมเนี่ยพยายามยกองศาตั้งฉาก หรือวางกึ่งของพีระมิดนะครับเพื่อให้ทรงออกมาได้ทุย อันนี้จะดูเนื้อผมนะครับว่ามีเนื้อผม ส่วนทรงนะครับ body และลายแนวเนี่ยควรพยายามเก็บให้อยู่ในกรอบเลย เวลาเขาสระหรือดูแลเนี่ยเขาสามารถจะเซตทรงได้นะครับ เพื่อนๆน้องๆหลาย ๆ คนที่รับชมอยู่ทาง YouTube นะครับท่านก็สามารถที่จะคลิกหรือมาดูหรือแคปรูปนะครับนะว่าต้องการลักษณะของการตัดผมที่ให้ดูหนานะครับและต้องการตัดผมทรงที่ให้ดูทุย ส่วนนะครับการดูแลหรือการรักษาเนี่ยต้องการเป็นความอิสระอันนี้แน่นอนนะครับนะส่วนนะครับการที่เราจะ change color หรือการทำสีนี่แน่นอนนะครับผมมี oil นะครับนะเป็นตัวเซรั่มหรือเป็นตัวบำรุง หรือเป็นตัว oil นะครับที่เป็นเป็น <coughs> เป็นโลชั่นนะครับการกันนะครับกันแล้วก็แต่งไว้นะครับความหมายของผมก็คือการแต่งก็คือไม่ใช่ว่าเอาใบมีดมากันหรือแต่งนะครับ ส่วนเอาครีมเขาเนี่ยกันและขอบแต่งไว้ ถามว่าทำไมต้องทำลักษณะนี้แน่นอนครับนะฮะผมที่เราทำวันนี้นะครับมันเป็นสีดักคำว่าหนักในที่นี้นะครับก็เป็น copper นะครับเป็นน้ำตาลเข้มคำว่าน้ำตาลเข้มความหมายของผมก็คือการที่ใส่ปกปิดแล้วเนี่ยขอบมันจะต้องออกมาลอยแน่นอนคำว่าลอยก็เหมือนกับเราใส่หน้ากากนะอันนี้ต้องยอมรับความจริง การที่เราต้องการที่จะทำงานโดยที่ไม่ให้เห็นขอบ ขอบในที่นี้ก็คือความดำลักษณะของการที่เราทาสีเข้าไปนะครับหรือย้อมสีเข้าไป หรือโกกสีเข้าไปเนี่ยมันจะได้ไม่ติดเลอะเทอะ อันนี้คือเป็นเป็นหัวใจหลักนะครับนะครับ เพื่อนๆน้องๆ หลาย ๆ คนตลอดคนที่มีรักอาชีพของเสริมสวย หรือตลอดจนนะครับอาจจะเป็น esthetician หรือเป็นช่างที่ทำงานในลักษณะกึ่งของเคมีนะครับอันนี้เราไม่ได้เป็นการสอนนะครับเป็นการบอกกล่าวและเป็นการที่เราแบ่งปัน หรือเป็นการที่เราแชร์ที่เราให้ความรู้นะครับกับเพื่อนๆน้องๆ กับหลาย ๆ คนที่รักสายวิชาชีพในทางเดียวกับเรานะครับ บางทีท่านนะครับอาจจะเจอปัญหา ในเคสที่ผมบอกนะครับทำไปแล้วนะครับอาจจะเลอะเทอะหรือเปอะหรือเปื้อนหรือนะครับหรือลักษณะของการที่เป็นลูกค้าเองนะครับหรือเป็นเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับแต่ทำสีทีไรนะครับให้ลูกน้องมั่งให้แฟนมั่งหรือให้ใครก็แล้วแต่นะครับทำไปแล้วนะครับนะครับสีผมเขาเนี่ยออกมาเลอะนะครับเลอะเขาเป็นเป็นเหมือนกับเลอะเทอะว่างั้นหรือเลอะขบนะครับจะดูวิธีการแต่งหรือทำยังไงที่ไม่ให้มันเลอะนอกกรอบ <coughs> อันนี้คือคือคือเป็นการเขาเรียกว่าใช้ได้เลยครับครับหลายๆคนที่เข้ามาแล้วนะครับตลอดจน เอฟ ซี นะครับแฟนคลับแฟนใหม่แฟนเก่าแฟนพันธุ์แท้นะครับนะครับน้องใหม่น้องเก่าก็ทิ้งนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนนะครับหน้าโอกาสหน้าเราและทีมงานมีเทคนิคมีการทำงานในแนวของแฟชั่นใหม่ๆนะครับสวยเก๋เท่ตามสไตล์ เค ที โอ Academy นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเรียนรู้นะครับท่านจะได้ไปก่อนใครนะครับสุดท้ายนะครับเรามาดูวิธีการเช็ค color นะครับอย่างที่ผมบอกวันนี้นะครับผมคุณพี่เขาเป็นผมขาวนะครับเป็น white hair เราการใช้ที่เข้ามาลักษณะนี้เขาต้องการให้ปกปิดหรือให้มีผมเนื้อผมที่หนานะครับหรือดูดูผมเหมือนก็เยอะนะครับเราใช้สีหนักเลยเป็น copper คำว่า copper ในที่นี้ความหมายของผมก็คือเป็นสีน้ำตาลสภาพหรือ body ของเส้นผมเขาเนี่ยเขาเป็นผมที่บางเส้นเล็กอยู่ถ้าเราใช้สีอ่อนเนี่ยมันก็จะกลับดูเนื้อผมเขานะครับบางหรือนะครับดูดูเหมือนกับผมน้อยนะครับส่วนการที่เราใช้สีหนักหรือเป็น copper นะครับหรือเป็น medium กลางลักษณะนี้คือต้องการให้ปกปิดผมขาวด้วยและต้องการให้มีเนื้อผมที่ค่อนข้างดูและเยอะนะครับอันนี้เป็นเป็นโจทย์หลักนะครับเป็นการทำงานเป็นการที่ผมเอามาเผยแพร่ และเป็นการที่ผมเอามาแชร์และเป็นการที่ผมเอามาแบ่งปันนะครับหลายๆคนที่เป็นเจอปัญหาว่าเราแก้ปัญหาไม่ได้นะผมเขาบางเนี่ยโอ้พอย้อมไปแล้วพอทำอะไรเนี่ยเขาต้องการปิดผมขาวแต่ดูผมก็เหมือนกับยังบางไม่ดูหนาขึ้นอันนี้แน่นอนนะครับนะวิธีการซอยเป็นจุดหลักนะครับนะแล้วการเก็บด้านข้างนะครับมุมฉากองศาหรือเหลี่ยมเนี่ยก็เป็นจุดหลักนะครับส่วนนะครับการใช้สีที่มันสามารถที่จะปกปิดผมขาวก็ได้แล้วก็เป็นสีค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับมันไม่สว่างนักมันจะเห็นเนื้อผมหรือโคนผมเขาเนี่ยทึบมันก็จะทำให้ผมเขาดูหนานะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นหลักการนะครับเป็นการทำงานในในฝ่ายของเคมีหรือ esthetician นะครับนะอันนี้อันนี้เราเป็นเป็นการเล่าเปล่าแล้วก็มาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์แล้วก็เอาความรู้ครับให้หลายๆคนและนี่ที่ชอบนะครับที่ชอบสายวิชาชีพหรือหรือหรือรักงานอันนี้นะครับหลายๆคนที่รับชมอยู่อาจจะอยู่ที่บอกกับต่างประเทศนะแล้วก็ยังไม่เข้าใจหลักนะว่าโอ้วิธีการทำงานนะครับท่านก็สามารถจะเรียนรู้ตรงนี้ได้นะครับหลายๆคนอาจจะอยู่มุมโลกของแต่ละมุมนะครับจึงต้องยอมรับว่าเรามีทาง YouTube นะครับนะทางช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชนที่เรามีการเผยแพร่ที่เรามาแชร์นะครับหรือการแบ่งปันในลักษณะของการเป็นร้อยๆหรือเป็นพันๆตอนแล้วนะครับนะหรืออาจารย์ออสสอนตัดผมทาง YouTube นะครับท่านก็สามารถจะคลิกเข้าไปนะครับดูทาง YouTube ได้นะครับหรือทาง TikTok นะครับแอดออสสมจิตนะครับ เอกลมๆครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตนะครับหรือนะครับทาง Facebook Live Everyday นะครับที่เรามีการเผยแพร่นะครับที่เรามีการแชร์ และที่เราเอาการเทคนิคของการทำงานในแนวของ fashion สวยเก๋เท่ตามสมัยไตตาย เค ที โอ Academy นะครับมาเล่ากล่าวแล้วก็มาแชร์มาแบ่งปันแล้วก็มาให้กับเพื่อนๆน้องๆหลายๆคน ส่วนทุกคนเข้ามาหลายๆคนเข้ามาแล้วมีถามนะครับว่าอาจารย์นะครับ <laughs> มีค่าใช้จ่ายไหมอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับท่านก็สามารถจะศึกษาเรียนรู้ได้ทางสามช่องทางนะครับทาง TikTok ทาง YouTube ทาง Facebook ไลฟ์แล้วก็ทางทุกช่องทางที่เรามีการเผยแพร่นะครับครับวันนี้ผมออสสมจิตนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปดเดี๋ยวเราพบกันตอนที่สองนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกันอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในตอนที่สองนะครับหลังจากที่เรามีการ change color หรือทำสีนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูเทคนิคของการเป่าหรือ blow dry นะครับสีวันนี้ที่ได้รับนะครับก็เป็นสีน้ำตาล เขาเรียกว่าโกโก้นะหรือเป็นช็อกโกแลตนะครับนะเป็น medium chocolate นะครับนะก็เป็นการทำงานเป็นการที่เราเอาแนวของการตัดการทำสีนะครับหรือนะครับหรือการซอยในกึ่งของผมชายนะครับมาเรียนรู้มาเสริมสร้าง แล้วก็มาพัฒนาในเอาหลักของการทำงานในกึ่งลักษณะของการตัดหรือการเรียนรู้แบบง่ายๆนะครับในสไตล์ เค ที โอ Academy ครับวันนี้นะครับผมออสสมจิตดิสพักดีหรือ เค ที โอ Academy นะครับเอาเทคนิคนะครับเอาความรู้เอาการทำงานเอาแนวของ fashion สวยเก๋เท่สไตล์ เค ที โอ Academy มาเล่ากล่าวนะครับมาบอกเลยนะครับของการทำงานในกึ่งลักษณะของผมชายครับอันดับแรกนะครับเรามีการ cut หรือการตัดนะครับอันดับที่สอง อันดับที่สองเรามีการเขาเรียกว่า change color หรือการทำสีนะครับอันดับที่สามนะครับคือการจบจบในที่นี้ความหมายของผมก็คือการที่เรามา blow dry หรือจัดเซตหรือเป่าของทรงนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นการที่เราทำงานในในแนวของ เค ที โอ Academy นะครับที่เราเอาหลักการหรือเอาความรู้หรือลักษณะของการเรียนรู้ในลักษณะของการเสริมสร้างนะครับมาแบ่งปันมาแชร์นะครับแล้วก็มาให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆให้กับหลายๆคนที่รักการศึกษาหรือรักการพัฒนานะครับอันนี้เป็นเป็นการที่เราใฝ่ฟ้าแล้วก็เป็นการที่เราหาหลักการหรือเป็นการที่เราเอาแนวของลักษณะของเป็นเขาเรียกว่า private นะครับก็หรือเป็นการที่เรานะครับมาแชร์ต่างๆกันครับนะครับอย่าลืมนะครับนะการลักษณะของการเรียนรู้ในในระบบใหม่หรือการเรียนรู้ในลักษณะของกึ่งของการที่เรานะครับมาแชร์เนี่ยบางทีบางครั้งมันต้องยอมรับนะครับการทำงานในใน section หรือเป็น step เนี่ยแต่ละท่านหรือความเรียนรู้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับบางคนก็เอาแค่เป็นองค์ประกอบคำว่าองค์ประกอบในที่นี้ความหมายของผมก็คืออาจจะทำให้บุตรหลานแล้วก็ครอบครัวหรือเป็นเป็นหลักการให้กับญาติพี่น้องแค่พอประมาณนะครับอย่างเช่นนะครับการ trim trim ในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเล็มขอบนะครับหรือการไล่ลักษณะของส่วนบนนะครับบางทีเขาต้องยอมรับว่าถ้าเกิดเขาไป ไปร้าน นะครับในภาวะแล้วก็โควิดหรือหลาย ๆ อย่างตรงนี้นะครับการที่เราจะไปเดิน หรือจะไปใช้บริการเนี่ยมันก็มีบางครั้งนะก็ต้องยอมรับว่าอาจจะกลัวในกึ่งของการสุ่มเสี่ยงนะครับ ส่วนการที่เราทำพอได้ในความหมายของผมก็คือครับอาจจะ trim จะเล็มนะครับหรือใช้ปัตเตอร์เลียนแต่งขอบนะครับหรือเป็นตัว clipper นะครับใช้ปากรองแล้วก็ไล่ตามขนาดของเส้นผม หรือบางครั้งสุด สุดท้ายเลยนะครับเป็นทรงที่ง่ายๆ ก็คือการตัด skinhead skinhead ในความหมายของผมนะครับก็จะมีระดับของการตัดในกึ่งตั้งแต่สั้นและ ถึงยาวนะครับคำว่าสั้นในที่นี้ความหมายก็คือการตัดลักษณะของการใช้ number เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก็คือการเป็นเป็นลักษณะขาวที่ออกมานวลๆหรือเป็นขาวลักษณะกึ่งของผมสั้นนะครับ อันนี้ท่านก็สามารถใช้ number หรือปากครอบเนี่ยนะครับตัดแล้วก็ถ่ายให้ดูทั่วศีรษะ ทั่วศีรษะความหมายของผมก็คือรอบเลยนะครับมาตั้งแต่ด้านจรนะครับ ด้านท้ายทอยด้านบนนะครับ ทั่วศีรษะนะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะมากันขอบนิดนึง การขอบในที่นี้อาจจะใช้เป็น clipper จิกเข้าไปก็ได้ หรือใช้เป็นใบมีดนะครับ ก็คือการขอบ เพื่อให้ทรงและรูปแบบออกมาได้เขาเรียกว่าสวยงาม อันนี้เป็นเคสที่กึ่งของการขนาดของผมสั้น ส่วน number ที่สองนะครับเหมือนกับกึ่งคล้ายๆผมนักเรียน อันนี้ต้องยอมรับครับ ส่วนบนเนี่ยใช้ใช้ในผมนักเรียนได้เลย จะมีเนื้อผมน้อยหน่อย แต่ส่วนข้างล่างเนี่ยอาจจะถ้าเราต้องการให้บางหน่อยก็อาจจะใช้เบอร์หนึ่งนะครับ เราเอาเอาสองเบอร์มาประยุกต์กันคำว่าสองเบอร์มาประยุกต์กันก็คือด้านข้างเนี่ยหรือด้านขอบเนี่ยอ่ะนะครับบางทีนักเรียนเนี่ยเขาไม่ต้องการให้ยาวมากนะครับเขาให้ต้องการให้สั้นเหมือนกับเป็น fade หรือขาวเลยนะครับ เราสามารถจะใช้เบอร์หนึ่งลองได้นะครับ แล้วก็ตัด แล้วก็ไถให้ทั่วศีรษะนะครับ แล้วก็ใช้เบอร์สองไล่ส่วนข้างบน ส่วนขอบรอยต่อนะครับ อันนี้เราอาจจะใช้เป็น clipper หรือเป็นกรรไกรก็ได้นะครับ เน้นขอบรอยต่อแล้วก็กันขอบเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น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 หลักของการตัดผมกึ่งของ นักเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นการที่เรามาเล่าสู่นะครับ ว่าบางทีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปใช้บริการหรือใช้สถานที่เนี่ยอาจจะไกลไปการเดินทางอย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีสุ่มเสี่ยง แต่ถ้าเราทำงานได้ง่าย ๆ อย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเขาเรียกว่านะใช้ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ หรือเป็น health service นะครับ หรือเป็นลักษณะของการที่อยู่ของต่างประเทศ อันนี้ต้องยอมรับนะครับ การทำงานหรือการที่จะไปใช้บริการในลักษณะอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะฝรั่งเขาเรียกว่า expensive ก็คือแพงหรือแพงมากๆนะครับ อันนี้ต้องต้องยอมรับนะครับ แต่ส่วนการที่เราทำงานได้หรือช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยในเคสลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เราอาจจะใช้เป็น number ถ้าเราต้องการให้ยาวขึ้นมานิดเป็นเป็นกึ่งของ skinhead แต่ไม่ถึงขนาดได้ขาวมาก ก็อาจจะใช้ number สามนะครับสามในที่นี้ความหมายของผมว่าเขาจะมีเนื้ออยู่ระดับพอประมาณ หรือลักษณะของครึ่งของเซนนะครับนะอันนี้จะประมาณสักสักประมาณสักหนึ่งมิลหรือมิลกว่าๆหรือสองมิลเนี่ยนะครับจะไล่ให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็ขอบเลยตั้งแต่ไล่ตั้งแต่โซนของซีกบนเลยก็ได้นะครับนะตัดถ่ายปื๊ดไปเลยยาวจนกดถึงซีกหลังนะครับ ส่วนท้ายทอยตีนผมเนี่ยเราก็ไล่ให้เชื่อมกันทั่วศีรษะ อันนี้เป็นเป็นเบอร์สามนะครับนะลอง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 ใช้ clipper ดู แล้วก็ใช้ number ของเบอร์สามดูนะครับ ส่วนขอบปลายแนวเนี่ยเราอาจจะมีการใช้อย่างที่บอกว่า clipper กลับข้าง แล้วก็ตัดกันขอบดู แล้วก็อาจจะมีหวีช่วยนิดนึง หวีรองคือการให้มันมีความ smooth หรือการเนียนนะครับ บางทีเราใช้ number ที่มันตัดผมแล้วค่อนข้างที่ยาวเนี่ย มันจะลอยกันคำว่าลอยก็คือขอบเนี่ยมันจะดูหนา มันจะดูไม่ smooth แล้วก็จะดูไม่สวยงาม ส่วนการที่เราใช้หวีรองหรือใช้ number หนึ่งเนี่ยตวัดขึ้น คล้ายๆ แบบยกปลายนิดตวัดเป๊บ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 เพื่อให้มันมีความกลืนกันเนี่ย อันนี้ก็อาจจะสร้างถึงความสวยงามได้นะครับ อันนี้เป็นเป็นหลักการนะครับนะเป็นการที่เรามาเผยแพร่แล้วก็มาแชร์ แล้วก็มาแบ่งปัน แล้วก็ให้กับหลาย ๆ คนที่เขาเรียกว่ากึ่งซาลอนนะ อันนี้ตัดผมชายไม่ต้องกลัวท่านมีความรู้เลิศอยู่แล้วนะครับนะ แต่เรามาพูดกึ่งของการซาลอนซาลอนในที่นี้ก็คือเป็นนะครับเป็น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 ลักษณะของ lady หรือเป็นผมหญิงนะครับ ที่เรามาแชร์แล้วที่เรามาบอกกล่าวบางทีท่านก็อาจจะไม่มีประสบการณ์ตรงด้านนี้นะครับ ส่วนนะครับที่อยากจะทำหรือทำให้กับบุตรหลานหรือครอบครัวเนี่ยแน่นอนครับนะหรือบางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะเป็นรายได้เสริม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับเราจะเห็นนะครับนะการที่เราไดเป่าเซตแล้วก็จัดทรงเนี่ยของคุณพี่เขาเนี่ยออกมาได้สวยนะครับ ส่วนสีไม่ต้องบอกเลยนะครับ ไม่ดำสนิทนะครับ ดูดูเก้าอี้นะครับแล้วเก้าอี้จะออกมาด้วยสีดำนะครับ ส่วนผมเขาเนี่ยเป็นช็อกโกแลตเลยนะครับนะส่วน high นะครับหรือเป็น clipper เนี่ยผมใช้ หกเปอร์เซ็นต์เพื่อต้องการ drop หรือปิดผมขาว อันนี้ก็เป็นความจริง ส่วนความเกลี้ยงความสะอาดไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีตกขอบเลยนะครับนะ เพราะก่อนทำเนี่ยถ้าได้เห็นอยู่นะครับตอน step แรกหรือเป็น section แรกหรือเป็น ครั้งแรกที่ทำนะครับหรือเป็น step แรกหรือเป็นลักษณะหนึ่งที่ตอนแรกนะครับ จะเห็นนะครับผมใช้ oil นะครับเป็นเป็น oil ไปนะครับทาขอบไว้ก่อน การทาขอบไว้ก็หมายความว่าตั้งแต่หน้าผาก นะครับ มาถึงจอนแล้วก็หลังหู แล้วก็ใบหูนะครับนะแล้วก็ด้านท้ายทอย ทุกสัดส่วนนะครับขอบของมุมเนี่ยเราก็จะทาไว้คำว่าทาไว้เพื่ออะไรนะครับ อันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับเวลาสีที่เราไปป้ายเนี่ยโดนเนี่ย มันจะเช็ดออกนะครับ อันนี้เป็นเป็นหัวใจหลักนะครับนะส่วนนะครับส่วนความหมายของผมก็คืออย่าให้โดนผม ถ้าโดนผมนะครับเราเอาสีไปป้ายเนี่ยสีเขาก็ไม่ติดนะครับ มันก็จะเป็นหงอกเหมือนอย่างเก่า <laughs> อันนี้เป็นคุยกันนะครับ แล้วก็ก็จะได้ระมัดระวังนะครับ ส่วนการที่ที่เราทำผมไปเนี่ยนะครับ แล้วมันจะไปเลอะนะครับ อันนี้ต้องต้องยอมนะครับ บางทีอย่างเคสเนี่ยนะครับนะอาจจะเป็นเจ้าภาพหรือเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวในที่ไปขึ้นอวยพรหรือไปไปมอบนะครับของรางวัลหรือไปไปได้รับเกียรติอย่างสูงเนี่ยนะครับ ท่านก็อาจจะอยู่บนเวทีแล้วทุกสัดส่วนหรือความสวยงามเนี่ยมันก็ต้องมีทุกอย่างนะครับ อาจจะเป็น total look เสื้อผ้าหน้าผมนะครับ องค์ประกอบก็มีสัดส่วนที่สำคัญนะครับ การที่เราจะ พี อาร์ ตัวเราเอง หรือการที่เราเชิดหรือหรือสายตาของคนที่เขามองอยู่เนี่ยเป็นเป็นเป็นส่วนองค์ประกอบของสำคัญ ถ้าเรานะครับนะทรงผมออกมาคลิกนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมองค์เครื่องประดับนะครับนะอาจจะเป็น accessory นะครับอาจจะเป็นสร้อยแล้วก็หูต่างหูอะไรก็แล้วแต่การแต่งหน้าต่างผมเนี่ยมันก็สามารถที่จะเสริมตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นเป็นเป็นจุดหลักครับครับตอนนี้ก็เป็นตอนที่สองนะครับที่ผมออส สมจิตนะครับหรือ เค ที โอ Academy นะครับเอาเทคนิคนะครับอาการตัดผมมาให้ท่านชม เห็นไหมครับศีระศีรษะเขาเนี่ยจากที่ผมเขาบานฟูนะครับเรามาตัดแล้วคือกระชับให้มาศีรษะเขาทุยนะครับเป็นออกมานะครับจะเห็นนะครับหน้าแนวเรานึกเป็นแนวกึ่งของยูนิเซ็กหรือเป็นแนวของผมหญิงผมชายที่เรามา apply นะครับจะแตกต่างกับผมชายทั่วไปนะครับที่เขาไล่ fade ขาวนวลเกินนะครับอันนั้นเป็นเป็นหลักการของเขานะครับอันนั้นเราจะไม่ก้าวก่ายส่วนเป็นหลักของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่า เค ทู Academy เนี่ยเรามา mix รวมกันนะครับแล้วก็เอาเทคนิคของการทำงานในกึ่งของผมหญิงผมชายนะครับมารวมกันครับอย่างเช่นเดิมนะครับนะเข้ามาแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนนะครับโอกาสหน้าผมและทีมงานนะครับมีเทคนิคของการทำงานในแนวของ fashion สวยเก๋เท่ในสไตล์ เค ทู Academy นะครับเราก็จะพบกันแล้วอย่าลืมนะครับเรามีทาง TikTok เพียงท่าน add ไปนะครับ แอด เอ กลมๆครับ S O M J I T ครับอสมจิตครับท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ และอย่าลืมนะครับเรามีทาง Facebook Live Everyday ที่เราไลฟ์ทุกวัน ส่วนนะครับ YouTube นะครับท่านก็สามารถคลิกไปได้อาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอนหรืออาจารย์ออสสอนตัดผมทาง YouTube ครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปด ครับพบกันเจอกันอีกครั้ง